ตอนที่ผมกำลังมองหาเรื่องราวสนุกๆที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั้น ผมก็ได้ไปเจอ Analog Horror อีกแล้วครับผม ช่องหนึ่งของ YouTube ที่มีความน่าสนใจบวกกับความลึกลับที่มีอยู่เต็มไปหมด มันก็เลยอดใจไม่ได้อีกแล้วครับ ที่จะนำมาเสนอในวันนี้ แล้วก็ยังคงเป็นคอนเซปต์เรื่องครอบครัวสุดสยองกันอีกเช่นเคยครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วครับว่าผมเล่าไปกี่ครอบครัวแล้วที่มันมีแต่เรื่องสยองสยองทั้งนั้นเลย ด้วยความสนใจพวกความลึกลับและเบาะแสต่างๆครับทำให้เรื่องนี้ทั้งผมและคุณผู้ชมก็ต้องช่วยกันสืบไปด้วยกันอีกแล้วครับ เบาะแสต่างๆของวิดีโอที่มีใครบางคนตั้งใจจะทิ้งเอาไว้ และกำลังทำอะไรบางอย่างที่คาดไม่ถึงครับ จึงเป็นที่มาของเรื่องราวในวันนี้ครับ การพบเจอวิดีโอลับในห้องใต้ดินครับ จะนำไปสู่การเป็นอมตะของมนุษย์ครับ ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์เรื่อง My Happiness Day นั้น เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวในแต่ละช่วงให้ทุกคนรับชมช่องนี้ไปด้วยกันนะครับ ตัวคลิปจะมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า คลิป และเราค่อยมาวิเคราะห์กันอย่างจริงจังในช่วงท้ายว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยครับผม